และเปลี่ยน50โทเค็น ว้าว สวัสดีครับ วันนี้พี่ลีก็จะมาเอากล้ามทองครับทุกคน ซึ่งมันมาได้2 วันแล้วหรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้พี่ลียังบ่ทันได้ไปสุ่มเอาเลย ล่าสุดตอนนี้น่ะเพชรพี่ลีเหมือนจะเยอะกว่าเงินพี่ลีมีอีก เงินพี่ลีมี 700 แล้วเพชรพี่ลีมันมี 20,000 ว้าวโอ้ยทำไมมันเยอะแบบนี้วะ ก็คนรวยเขามีกันครับอ้าวว้าวจริงๆพี่ลีไม่ได้รวยนะอันนี้แหละมันคนละมุมกันเลยให้แยกแยะด้วยนะอันนี้พี่ลีหยอกเล่นมาทุกคนแล้วก็พี่ลีจะเข้าไปดูในตุรกีนะว่าสักทองน่ะมันเป็นยังไงหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากล้ามทองครับทุกคน มันใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย พี่ลีเลยอย่างชอบพี่ลีจะเหมากล้ามทองครับทุกคนกล้ามฟ้าพี่ลีไม่เอานะเพราะว่าดูแล้วมันไม่ค่อยสวยนะพี่ลีจะเอากล้ามทองนะครับแล้วก็ไปดูกันนะพี่ลีจะเอาผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ถ้าเกิดพี่ลีสุ่มแล้วมันไม่ได้ล่ะถ้าเกิดมันไม่ได้ก็เหมือนเดิมครับทุกคนมันให้เอาโทเค็นมาแลกตรงนี้ ตอนนี้พี่ลีต้องเอาแล้วล่ะก็แค่50โทเค็นครับทุกคนไปแลกเอามันเริ่มให้เราสุ่มเอามี150เพชรกับ15เพชรครับทุกคนแน่นอนแหละพี่ลีต้องเริ่มสุ่มเอา150เพชร ว้าวมาพี่ลีจะเริ่มสุ่มเอาเลยแล้วกันนะครับทุกคน150เพชรมา ยังไงเราสุ่มไปเรื่อยๆครับทุกคนเราสุ่มไปเรื่อยๆพี่ลีจะเตะจอรอบหนึ่งนะปึ๊บ โอ้ ทำไมมันได้แต่หีบสมบัติวะไม่ใช่ว่าวันนี้พี่ลีดวงซวยเกินไปหรือเปล่าพี่ลีสุ่มต่อเว้อได้โทเค็นมาแค่4อันเว้ยเขาบอกว่ามันออกยากใช่จริงเหรอทุกคนหมดไป 4,000 กว่าเพชรยังไม่ได้เลยใช่เหรอวะมาวะ แล้วทำไมมันได้แค่แบบนี้วะทุกคนมันหมายความว่ายังไงพี่ลีสุ่มไปกี่ครั้งแล้ววะทำไมเพชรพี่ลีมันเหลือแค่ 22,000 สุ่มอีกกูไม่รอว้าวน่าจะหมด 4,000 กว่าเพชรจริงๆว่ะทุกคนบางคนบอกว่าถึงหมื่นเลยก็มีเว้ยสุ่มอีกน่าไง โอ้ยมันไม่ให้พี่ลีจริงว่ะโอ้ พี่ลีอย่าไปสุ่มเลยมันไม่ได้หรอกบางคนหมดเป็นหมื่นเพชรเลยพี่ลีไม่เชื่อก็เลยอยากจะมาลองกับตาว่าจะหมื่นจริงหรือเปล่าวะหมื่นจริงหรือเปล่าวะไม่ได้วะไม่ได้วะโว้ย พี่ลีกดไปหลายรอบแล้วดูดิโทเค็นพี่ลีเพิ่งได้มาแค่10อันเองเพชรพี่ลีตอนนี้เหลือแค่ 21,000 มาดิโว้ยอัดเข้าไปสุ่มเข้าไปครับอัดเข้าไปครับอัดไป100เพชร150เพชรมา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 โอ้โห แล้วถ้าเป็นแบบนี้ก็150เพชรไปอีก เย้ไม่ให้พี่ลีจริงว่า ดูดิพี่ลีหมดไปโคตรเยอะแล้วทำไมไม่ได้แค่15โทเค็นวะว้ย150เพชรมาแล้วสุ่มไปเรื่อยๆครับสุ่มไปเรื่อยๆครับ อัดเข้าไป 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 เพิ่งได้แค่25โทเค็นเองเพชรพี่ลีเหลือ 19,000 ครับทุกคนตอนนี้พี่ลียังแลกไม่ได้ครับถ้าพี่ลีแลกได้ก็จะได้แค่เป็น3วันเองแค่นี้แล้วถ้าเป็นแบบนี้150เพชรมาอัดเข้าไปครับอัดเข้าไปอัดเข้าไป โอ้ยฝากนับช่วยพี่ลีด้วยนะว่าพี่ลีหมดไปกี่เพชรละแล้วบอกพี่ลีด้วยว่าพี่ลีตึงไหมเพชรพี่ลีมี 20,000 จะได้ไหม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  พี่ลีตึงไหมพี่ลีตึงก็บอกว่าตึงพี่ไม่ตึงก็บอกว่าไม่ตึงครับทุกคนแล้วสุ่มไปเรื่อยๆครับสุ่มต่อครับ150เพชรมา150เพชรมา 10,000 เพชรจริงเปล่าวะจะ 10,000 เพชรจริงหรือเปล่าวะใช่หรือเปล่าวะ 10,000 เพชรอ่ะหรือว่าแค่ล้อเล่นวะเพชรพี่ลีเหลือ 16,000 ล่าสุดได้42โทเค็น สรุปพี่ลีหมดไปกี่เพชรแล้ววะบอกด้วยนะแล้วสุ่มไปต่อครับแล้วสุ่มไปอีกครับ เว้ย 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 ดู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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนไปเรื่อยๆครับหมุนไปเรื่อยๆครับยังไงรอบนี้พี่ลีไม่เตะหน้าจอแล้วนะเรียบร้อยครับมันไม่ให้พี่ลีเลยว่ะเขาบอกว่าเกลือเกลือจริงล่าสุดพี่ลีเหลือแค่ 15,000 เพชรครับทุกคนมาแต่จอรอบหนึ่งได้โทเค็นมา2อันล่าสุดได้48โทเค็นครับ48โทเค็นมากดอีกรอบหนึ่งโอ้ รอบนี้ดวงดีจัด มาว่ะสุ่มไปครับเอาอีกครับยังไงยังไง ไว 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 ยังไงสุ่มไปครับ ไว ไว แล้ว เรียบร้อยครับทุกคนแล้วพี่ลีได้โทเค็นมารอบนี้มันจะได้โทเค็นมา4อันพี่ลีมีโทเค็น59โทเค็นละแต่แค่นี้ยังไม่พอว่ะพี่ลีจะเอาสักท้องผู้หญิงด้วยไม่เอาแค่ผู้ชายนะพี่ลีจะสุ่มต่อละกันนะยังไม่แลกนะครับทุกคนพี่ลีจะยังไม่แลกจนถึง100นะพี่ลีถึงจะเอาสุ่มไปสุ่มไปสุ่มไปเรื่อยๆครับยังไงจะได้ไหมวันนี้จะได้ไหมจะได้ไหมจะได้ไหม ทุกคน แล้วสุ่มต่อไปครับไม่ได้แล้วรอบนี้จะปล่อยให้มันสุ่มไปก่อนละกันพี่จะไม่กดแล้วนะกดไปหลายรอบละยังไงหมุนไปครับหมุนไปครับจะได้ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วรอบนี้ต้องปิดตา แล้วใครเซิร์นพี่ลีมาวะหมุนไปครับแล้วยังไง โอ้ยโอ้ยโทเค็นมาได้แค่5อันเองล่าสุดพี่ลีได้84ละเรากดเลยนะครับทุกคนพี่ลีจะกดจอเลยนะกดเลยนะครับกดเลยนะครับกดเลยอัดเข้าไปครับ อัดเข้าไปครับอัดเข้าไปครับอัดเข้าไปครับ โอ้ยจะหมื่นเพชรจริงๆเหรอวะจะหมื่นเพชรจริงๆเหรอวะเซ ครบแล้วอ่ะพี่ลีสักทองพี่ลีและในที่สุดสักทองก็เป็นของพี่ลี ถาวรมาที่แลกเปลี่ยนพี่ลีจะกดเราตัวละครผู้หญิงเลยนะครับทุกคน อีกรอบสอง ยังไงพี่ลีตึงไหมตึงก็บอกว่าตึงไม่ตึงก็บอกว่าไม่ตึงเปิดครับทุกคนแล้วยังไงครับแล้วพี่ลีได้แล้วตัวละครผู้หญิงพี่ลีได้แล้วเดี๋ยวไปสวมใส่ก่อนไปสวมใส่ก่อนไหนว่าตัวละครผู้หญิงอ๋อนี่ไง ไหนวะนี่ เท่ไหนของผู้ชายล่ะของผู้ชายเดี๋ยวพี่ลีเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะ มาที่ตุรกีและเปลี่ยน50โทเค็น ว้าว ยังไงโอ้ยครั้งแรกในชีวิตที่พี่ลีได้สักทองมาใช้แบบถาวรแล้วกดสวมใส่กดเปิดสวมใส่เลยยังไงทานมาที่หน้าล็อบบี้ว้าว ว้าวแล้วถ้าพี่ลีไป ปรับเปลี่ยนมันนิดนึงล่ะพี่ลีจะใส่หมวกตัวนี้แล้วก็หน้ากากไม่ใส่กางเกงสีขาวตัวนี้รองเท้าไม่ใส่เย้เท่จ้า ไหนเข้าไปที่โซนฟรีสไตล์แล้วก็ไปลองดูกัน ไหนวะ กล้ามทองใส่หมวกนักแข่งว้ายเม็ดเดียวอ้า